จากยอดเขาสูงตระหง่าน จนถึงดินแดนอันไกลโพ้น หนึ่งในภูมิภาคที่มีการเติบโตเร็วที่สุดของโลก เราเฟ้นหาวิธีสร้างเทคโนโลยีที่สะอาด อัจฉริยะ และปลอดภัยกว่าที่เคย เรามีบริษัทสาขาในภูมิภาค AsiaPacific มากกว่า สี่สิบ สาขา เราส่งเสริมความหลากหลายและจิตวิญญาณการเป็นผู้ประกอบการ ซัพพลายเออร์ด้านยานยนต์และอุตสาหกรรมระดับโลก และได้รับเลือกให้เป็นพันธมิตรด้านเทคโนโลยีอันดับหนึ่ง พวกเราคือ Schaeffler Asia Pacific ด้วยเป้าหมายร่วมเดียวกัน นั่นคือการสร้างอนาคตแห่งการขับเคลื่อน การพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีร่วมกับลูกค้า พันธมิตร และสังคม เราจะร่วมกันสร้างอนาคตอันยั่งยืน เพื่อคนรุ่นถัดไป